สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมเจ้า Next Gen Everest Sport 6 AT คันนี้นะครับ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 1,464,000 บาทนะครับผม
Okay.
ก็เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูว่ารถของลูกค้าคันนี้ครับก่อนส่งมอบแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าไปบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนไปรับชมคลิปผมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เราจะเริ่มจากตรงด้านหน้ารถนะครับ ก็เริ่มจากตัวคำว่า Everest ครับอันนี้มันจะเป็นสีดำอะคริลิกนะครับ ติดมากับตัวรถเลยนะครับผมเป็นแบบพิเศษนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นโลโก้ Ford ครับ ของรุ่นสปอร์ตจะเป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีดำนะครับ เพื่อตัดความสปอร์ตให้เข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีกระจังหน้าแบบดำเงาแบบนี้ด้วยนะครับผม ก็คือติดตั้งมาพร้อมแบบนี้เลยนะครับ ตัดแบบดุๆให้เลย ส่วนถัดไปก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ของเราก็เป็นไฟ C cam นะครับ เป็นไฟ C แบบใหม่นะครับ ก็ให้ความสว่างค่อนข้างดีนะครับ แต่เดี๋ยวพาเราไปดูด้านข้างกันเลยครับผมครับด้านข้างตัวรถของเรานะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นคำว่าเทอร์โบตรงนี้นะครับ บ่งบอกให้ชัดเจนนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ ตัดดำดุๆให้เลย ถัดมาก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ อันนี้เป็นล้อขอบ 20 นะครับ จับคู่กับยางโอตานินะครับ เป็นยาง AT สามารถวิ่งได้ทั้งพื้นดำแล้วก็ทางขรุขระก็ได้นะครับ
Okay.
แม็กลายนี้ลูกค้า request แบบขอดำดำเงานะครับ แบบนี้เลยก็จะได้ตัดกับตัวรถนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ request ได้เลยนะครับ พวกชุดแต่ง ถัดมานะครับ ตรงด้ามมือจับนะครับ ก็จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้วยความว่าที่มันเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมขออนุญาตพาทุกท่านไปดูชมด้านหลังนิดนึงครับผม ครับผม เดี๋ยวในส่วนของด้านหลังนะครับของ Everest เจ้าคันนี้นะครับ ของเราก็จะเริ่มตั้งแต่ไฟท้ายเลยนะครับ ไฟท้ายอันนี้เป็นไฟท้าย LED นะครับ แบบใหม่แบบ Signature นะครับ ก็ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับ เพราะว่าให้ความสว่างค่อนข้างดีแล้วก็สวยงามด้วยครับ ด้านหลังของเราจะมาพร้อมเซ็นเซอร์หลังครับ 4 จุดนะครับ มาจากโรงงานแบบนี้เลย เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานของลูกค้ายิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของเราจะเป็นที่เปิดไฟฟ้านะครับ
Wow.
แค่เรากดปุ๊บก็จะเปิดงานไฟฟ้าให้เลยนะครับ แล้วก็ของเราก็จะคร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับแนะนำตัวรถก่อนส่งมอบของรถคุณทิติพงศ์คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันด้านหน้าต่อครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ชมรถเอเวอเรสต์คันนี้ไปแล้ว สวยงามถูกใจไหมครับ ถ้าใครสนใจชอบรถสวยๆ แบบนี้นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ 0961565168 นะครับ หรือว่า inbox เข้ามาถามก็ได้เลยนะครับผม
Okay.
ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ